กับผมนายฉัตรแก่กล้ารองนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ชีวายืนยาว ในวันนี้ ปัจจุบันสมองเสื่อมเป็นโรคที่พบมากในวัยสูง โรคพาร์กินสัน เนื้องอกในสมองเป็นต้น ปัจจุบันนี้พบว่าใน
ท่านปลัด รองปลัดผู้อำนวยการกอง รวมทั้ง
สามครับ ขอกดไลค์นิดนึงนะครับ หนึ่งสองสามครับ
จะมีการถ่ายทำนะครับ จาก
โอเคครับ
ทีวี
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ
ทีมนักข่าวมาครับแล้วทีม
หนึ่งสองสาม
มาเต็ม
เข้าไปง่ายไม่เจ็บนะอาจารย์จะมีเทคนิคเข้าเร็วออกเร็วเนี้ยนะมันจะไม่เจ็บนึกออกไหมคะปรากฏนักเรียนผู้สูงอายุล้อหนังมันจะยานใช่ไหมมันจะเข้าเจ็บแล้วบอกว่าเธอ มืออีกข้างนึงเธอทำอะไรทำไมไม่เท้าสะเอวไหมพูดไปเท้าสะเอวแล้วก็จะฉีดคนไข้อย่างเงี้ยเคยเห็นไหมนะเพราะนั้นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ประชดนักเรียนอีกเลยนะคะนะใคร มีปัญหาอะไรดูแลคนที่รักอยู่ที่บ้าน อยากใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยนะคะอยากให้เกิดประโยชน์กับทุกคนนะคะที่อยากสุขที่ทุกคนเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันไงนะอยากให้ เรียกว่าประชาชนเนาะให้เขาเดียวเนี่ยไม่ได้เราต้องเชิงรุกนะแล้วจะบอกให้นะคะอาจารย์ก็ที่ทำงานกับสภาเนี่ยคุมโควิดได้ดีนะคะ เดี๋ยวรอรอท่านนายกนิดนึงนะ มาละ โอ้อยากฟัง เดี๋ยวท่านเข้ามาท่านจะ